การนำเข้าเสียงนะคะ เปิด layer ให้มัน1 layer ตั้งชื่อก่อน sound นำเข้าเสียง โดยการเหมือนกับนำเข้าภาพเลยนะคะ ไปที่โฟลเดอร์เสียง แล้วเราก็ลากเข้ามาวางที่ stage เลย มันเข้ามาแล้ว ดูที่ Library นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดลากนะคะ ไปที่ไฟล์ import import to stage ก็ได้นะคะ เราก็เลือกเสียง มันก็นำเข้ามาเหมือนกันเลย นี่มันก็เห็นว่ามันซ้ำ เราจะ replace ไหมโอเค replace ก็ได้ ตอนนี้ไม่อยู่ใน library แต่สิ่งที่เราจะใช้ก็คือใช้ที่ stage นะคะ วิธีใส่เสียง คลิกที่ตรง keyframe หรือสร้าง keyframe ขึ้นมา ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้มันอยู่ใน keyframe ที่ 1 เราก็สร้าง keyframe ในเฟรมที่ 5 ก็ได้นะคะ keyframe ก็กด F6 เสร็จแล้วก็ใช้วิธีลากมาวางที่ stage ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าไม่ใช้วิธีนี้ เราไปดูที่ property ชื่อว่า sound นะคะ ตรง name เนี่ย เราสามารถที่จะคลิกแล้วก็เลือก ถ้ามันมีไฟล์เสียงหลายอันมันก็จะเป็น drop down list ลงมาฟืบแต่นี้มีอันเดียวนะคะ พอคลิกเสร็จแล้วก็ ตามชื่อเลยนะคะ เสร็จแล้วตรงที่เราจะต้องตั้งอีก ก็คือตรง sync มันเป็น event event เนี่ยไม่ได้ใช้สำหรับการอ่านตามเฟรมนะคะ ถ้าเราจะวางไว้โดยให้หัวอ่านเนี่ยมันวิ่งไปแล้วอ่านเสียงไปด้วยเนี่ย เราจะต้องใช้ stream เลือกเป็น stream นะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะคะว่าเรามีเสียงอยู่กี่เฟรมนะคะ โดยการที่เราก็กด F5 ไปจนกว่ามันจะหมดเสียงนี่แหละ รู้ได้อย่างไรว่าหมด มันก็จะไม่มี รูปคลื่นของเสียงแล้วนะคะ อันนี้แปลว่าเกินเราก็เอาออกไป คลิกขวา พอเลือกแล้วนะคะ คลิกขวา remove frame โอเค แล้วตรงท้ายนี้นะคะ ใส่ keyframe ให้มันด้วย คราวนี้เราก็จะต้องมาฟังนะคะว่าส่วนไหนที่บอกว่านี่คือภาพด้านหน้า ด้านข้างและด้านบน เราต้องนำตรงนี้นะคะไปคือนำภาพเนี่ยไปให้ตรงกับเสียงว่าง่ายๆ ลองฟังดูกันเลย วิธีฟังนะคะทำไง เอาหัวไม้นี่มาวางไว้นะคะ กด enter
นี่คือภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า
โอเค ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้า เลื่อนไป ลองเช็คดูที
ได้จากการมองทางด้านหน้า
ก็หย่อมนี้ต้องเป็นด้านข้างแน่
ด้านข้างและด้านบน
โอเคเราก็ลากมาเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านบนทำเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ ต้องมีการแก้ไขอะไรเพราะว่าตรงนี้ไม่ถึง เราก็ ต้องยื่นมันออกไป ตรงไหนไม่ใช้ก็ คลิกขวา remove frame นะคะ
การมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของกล้องถ่ายรูป ด้านบนของกล้อง และด้านบนของกล้อง
และด้านบนดูเหมือนว่าจะช้าไปหน่อยเร็วไปหน่อย
ด้านข้าง และด้านบนของกล้องถ่ายรูปครับ
กล้องถ่ายรูปครับทีนี้เรามาดูไอ้ตรงที่มัน
การมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน
ถ้าเราต้องการให้ตรงที่เฟดเนี่ยมัน ค่อยๆเนี่ยเราก็ยืดระยะเวลาตรงที่เป็น ทวีนออกไปนะคะ
ด้านข้าง และด้านบน และด้านบนของกล้องถ่ายรูป
และด้านบนอันนี้เราอาจจะค้างไว้ก็ได้เนาะ จริงๆจริงๆอ่ะเราควรจะค้างภาพด้านบนเอาไว้ อย่างนี้ก็แล้วกันฉะนั้นเราก็ ยกเลิกทวีนนะคะ คลิกขวา remove tween เสร็จแล้วเราก็เคลียร์ keyframe ออกไปเลย เลือกแล้วก็คลิกขวา clear keyframe โอเค อันนี้มันขาดอะไรข้างล่างสองอันก็ต้องตามมาด้วยภาพ คลิก เช็คดู
นี่คือภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของกล้องถ่ายรูปครับ
เกือบเสร็จแล้วนะคะ ลองกด Ctrl Enter ดู
นี่คือภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของกล้องถ่ายรูปครับ นี่คือภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของกล้อง
มันวน จริงๆแล้วเราต้องการที่จะให้ผู้เรียนนะคะมาถึงคำว่าด้านข้างด้านหน้าและด้านบนแล้วก็หยุดที่ตรงนี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการใส่คำสั่งให้หัวอ่านเนี่ยหยุดในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะวิธีการก็คือเพิ่ม layer ไปอีกหนึ่ง layer นะคะเราจะใส่คำสั่งแต่เราเปลี่ยนชื่อก่อนเป็น action มันคือ action script นะคะเราต้องการที่จะให้หัวอ่านหยุดที่เฟรมนี้เรา insert keyframe เข้าไปนะคะหรือกด F6 นะคะเสร็จแล้วตอนนี้เราจะต้องรู้จักกับส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งที่ในโปรแกรม Flash เตรียมไว้นั่นก็คือ Action นะคะ Action เนี่ยเอาไว้สำหรับใส่ Action Script เราต้องมีหน้าต่างนี้เพื่อที่เราจะพิมพ์คำสั่งลงไปนะคะเราไม่สามารถพิมพ์คำสั่งลงไปใน Keyframe หรือ Frame ได้ถ้าเราไม่มีหน้าต่าง Action เพราะฉะนั้นเปิด Action ขึ้นมาก็คือกด F9 นะคะหรือไปที่ Windows Actions ทีนี้คำสั่งง่ายๆเลยนะคะที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ stop พิมพ์เข้าไปเลยนะคะง่ายๆ stop วงเล็บเปิดวงเล็บปิด semicolon แค่นี้เอง แล้วเราลอง Control Enter ดูใหม่
นี่คือภาพที่ได้จากการมองทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของกล้องถ่ายรูปครับ
หยุดแล้ว แสดงว่าเราน่าจะโอเคสำหรับการใส่ภาพแล้วก็เสียงแล้วก็สั่งให้มันหยุดในเฟรมที่เราต้องการแล้วนะคะ ทีนี้หน้าบทเรียนของเราเนี่ยไม่ได้มีหน้าเดียวหรอก เมื่อเราสร้างบทเรียนขึ้นมาแล้วเนี่ยเมื่อมีหลายหน้าเราจะต้องเชื่อมโยงกัน เมื่อเราจบที่หน้านี้แล้วเนี่ยผู้เรียนจะต้องสามารถคลิกไปที่หน้าถัดไปต่อได้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงในคลิปถัดไป